สวัสดีค่ะเพื่อเราวันนี้กับดิฉันณัฐาชื่นพลนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานสถาปนากรมการข้าวนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็ครบรอบ 9 ปีแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะกรมการข้าวนั้นก็ถือว่าเป็นองค์กรหลักอีกหนึ่งองค์กรนะคะ ที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของข้าวทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดค้นวิจัยรวมถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆ เพื่อให้ไทยนั้นได้มีการพัฒนาและก็เพิ่มประสิทธิภาพข้าวให้เป็นที่ยอมรับในตลาดโลกด้วยค่ะบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ กรมการข้าวได้รับการสถาปนาเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2549 เพื่อให้เป็นองค์กรชั้นนำที่มีบทบาทสำคัญในการวิจัยและพัฒนาข้าว ส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชาวนาอย่างยั่งยืน ตลอดระยะเวลากว่า 9 ปีที่ผ่านมากรมการข้าวรับผิดชอบดูแลเรื่องข้าวทั้งระบบโดยมีภารกิจครอบคลุมตั้งแต่การวิเคราะห์เสนอแนะและจัดทำยุทธศาสตร์ด้านการผลิตข้าวของประเทศ ที่ผ่านมากรมการข้าวได้วางยุทธศาสตร์สู่อนาคตการผลิตข้าวของไทยทางการวิจัยและพัฒนาพันธุ์โดยมีพันธุ์ข้าวที่ได้รับการยอมรับจากเกษตรกรและผู้บริโภค การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตข้าว การเตือนภัยการระบาดของศัตรูข้าว รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการแปรรูปได้มาตรฐาน สำหรับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 กรมการข้าวยังคงยึดมั่นเรื่องการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ การคิดค้นเทคโนโลยีการปลูกข้าว การวิจัยข้าวพันธุ์ใหม่ที่ใช้น้ำน้อย เพื่อให้ชาวนามีพันธุ์ข้าวที่ดีปลูก ผลผลิตสูงคุณภาพดี จำหน่ายได้ราคา ซึ่งจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ยังได้กำหนดนโยบายและแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้บุคลากรทุกคนได้ร่วมคิดร่วมทำโดยเฉพาะการเพิ่มทักษะความสามารถให้กับพี่น้องชาวนาพร้อมเข้าสู่ AEC ในปลายปี
ที่แน่นอนเราลงมือปฏิบัติการอย่างไร เพิ่มผลผลิตอย่างไร พัฒนาคุณภาพอย่างไร เข้าหาตลาดใหม่อย่างไง และมีกฎระเบียบอะไรที่เป็นอุปสรรคในการค้ากับ AEC นะครับ เราก็จะขจัดไอ้พวกนี้ออกไปวันสินค้าข้าว ในส่วนที่เป็นสินค้าเฉพาะเนี่ยทางกระทรวงเกษตรได้สนใจเป็นพิเศษครับ
นอกจากนี้ค่ะกรมการข้าวยังได้จัดงานวันเชื่อมโยงผู้ผลิตสินค้าคุณภาพและผู้ประกอบการสู่ผู้บริโภค เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าว เพื่อตลาดเฉพาะสู่ตลาดระดับสูง และให้เกิดการเชื่อมโยงตลาดระหว่างผู้ผลิตข้าวคุณภาพ ผู้ประกอบการและผู้บริโภค ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าข้าวและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว จัดแสดงนิทรรศการข้าวคุณภาพเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้การผลิตข้าวคุณภาพค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจที่จะร่วมส่งเสริมการบริโภคข้าวคุณภาพที่ผลิตจากชาวนาไทยโดยตรงนะคะ ก็มาร่วมกันได้ค่ะที่งานวันเชื่อมโยงผู้ผลิตผู้บริโภคนะคะโดยกรมการข้าวจัดขึ้นค่ะ มีไปจนถึงวันที่ 18 มีนาคมนี้นะคะ ที่กรมการข้าวภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเพื่อโลกเพื่อเราแล้วนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ